สวัสดีครับ <coughs> คลิปนี้มีพระสมเด็จมาให้ชมเช่นเคยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ หลังพญาครุฑนะครับ หลังครุฑนะครับ พระองค์นี้ คมชัดลึกเช่นเคยนะครับ แต่ที่จุดแดงๆนะครับ คล้ายๆกับเป็นคราบสนิมนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นแร่เหล็กหรือแร่อะไรก็ไม่รู้ หรือแร่เหล็กน้ำพี้ก็ไม่รู้นะครับ ที่ผสมลงไปในเป็นมวลสารของพระสมเด็จองค์นี้ คล้ายๆจะเป็นสนิมนะครับ ผดขึ้นมานะครับ ศึกษาไม่หมดนะครับ พระสมเด็จนี่เยอะมาก แต่ให้เลือกตามที่เราศรัทธานะครับ ถ้าเล่นตามเซียนก็ไปตามเซียน แท้เก๊ยังไงก็ไม่รู้นะครับ พวกนั้นเขาเล่น แต่ผมเล่นเพื่อศึกษานะครับ ศึกษาแล้วก็เก็บสะสม เก็บไว้ให้ลูกให้หลานต่อไปนะครับ นะครับ ดูความคมชัด นะครับ ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นพญาครุฑนะครับ แต่ฝั่งนี้จะปั๊มสวยนะครับ กดพิมพ์ได้สวย แต่ฝั่งนี้จะออกเหนอะๆนะครับ ครับ แขนด้านนี้จะตรงดิ่งลงเลยนะครับ แขนด้านซ้ายองค์พระจะตรงดิ่งเลยนะครับ พระองค์นี้เนื้อแข็งมากนะครับ คล้ายๆกับเนื้อผสมข้าว เหมือนกับข้าวเหนียวที่ปั้นๆไว้แล้วแห้งนะครับ แน่นตึกเลย ส่องดูมวลสารนะครับ ที่เป็นสนิมสนิมนี่คืออะไร ท่านใดรู้ก็ ช่วยแนะนำด้วยนะครับ นะครับ เป็นผดเป็นผดขึ้นนะครับ นะครับ จะเป็นผดเป็นผดแดงๆขึ้นเหมือนกับสนิมนะครับ ซึมตามองค์พระนะครับ นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นแร่ชนิดไหนครับ หรือว่าเป็นเหล็กน้ำพี้ อันนี้คือแดงๆฝั่งนี้ก็เป็นกำแพงซุ้มกอนะครับ หรือดินกำแพงเพชรนะครับ นี่ครับ ที่เป็นเม็ดเลื่อแดงๆนี่คืออะไร มันก็มีแบบนี้องค์หนึ่งนะครับ แต่นั้นองค์นั้นจะสีขาวแข็งมาก เหี่ยวหดแห้งเหมือนกันนะครับ นี่ครับพญาครุฑ เป็นธรรมชาตินะครับ จะมีมิตินะครับ ดูเนื้อครับ สวยมากครับ แกร่งมาก นี่ครับ ที่ว่าเป็นผด ไม่รู้ว่าเป็นมวลสารชนิดไหนนะครับ เป็นผดแดงๆ ขึ้น ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาพระสมเด็จเนื้อแบบนี้มาให้ชมนะครับ ไม่ได้เจอบ่อยๆ นะครับ เนื้อแบบนี้ ผมก็ว่าน่าจะเป็นเนื้อที่พิเศษเหมือนกันนะครับ มีผดแดงๆ เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ คล้ายๆ กับเหล็กนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ